ไทยอยู่โถที่ 4 อย่างที่เรารู้กัน
ลืมไปหรือยังครับว่าในแต่ละโถมีใครบ้างมาไล่เรียงทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
เริ่มต้นจากโถ1นะฮะโถ 1พวกท็อปเอเชียนะครับ
ครับ อ่า
สมาชิกประจำฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอยู่กันครบเลยนะครับ
ครับ
มีกาตาร์เจ้าภาพอันนึงล่ะนะฮะก็แต่กาตาร์ก็ฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมาเหมือนกันนะ
ใช่ครับ อ่า
ญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
อิหร่านเกาหลีใต้ออสเตรเลียซาอุดิอาระเบียครบเลยครับ6ทีมที่ได้ไปเล่นบอลโลกครั้งล่าสุด
<chuckles>
อันนี้โถ1ไม่เป็นไรแต่ว่าเราหนีใครไม่พ้นเลยยังไงเราต้องเจอทีมใดทีมหนึ่งนะฮะ
อ่า ครับ ก็ถ้าเป็นผม
อยากเจอใครจิ้มมา
บอกว่ามาโน่แทนมาโน่ผมบอกว่าเจอกาตาร์เจ้าภาพแล้วกัน เพราะว่าดูแล้วน่าจะเบาที่สุดจาก6นี้
เหรอ
มีไทยอ่อนกว่ากาตาร์
อะไรนะ
มีใครอ่อนกว่ากาตาร์บ้าง
นึกไม่ออก
<laughs>
แม่อยากเจอออสเตรเลีย
จริงเหรอโดนลูกบอมไปเนี่ย <laughs>
<laughs> เอาถ้าบอกว่าอยากเจอญี่ปุ่นนะโดนระบบไป
อยากเจอญี่ปุ่นนะ หาบอลไม่เจอ
ถ้าอยากเจอเกาหลีอ่ะ
เกาหลีอะวิ่งไล่ไม่ทัน
ถ้าอยากเจอซาอุอ่ะ
ซาอุเนี่ยได้สูสีแต่แพ้ทุกครั้ง
เอาให้งั้น เอาผมเชื่อคุณก็ได้เจอกาตาร์ก็เจอกาตาร์โถ 1นะของกาตาร์มาทีมหนึ่งก่อนเลยนะฮะเอาไปดูโถ2นะครับโถ2เนี่ยอิรัก
<laughs> ครับ ครับ
UAE พวกเกรด
อืม
B เอเชียเอางี้ดีกว่าโอมาน
ครับ
อุซเบกิสถานแสบไปโดนมาโน่ไปโดนมา
3 เม็ดนะ
แบบสู้ไม่ได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
จีนแล้วก็จอร์แดนอ่ะคุณเลือกมาเอาใคร
เอาใครชั่งใจอิรักชอบ2ทีมนี้
เหรอไทยไม่กลัวจีน
ไทยไม่กลัวจีนไม่กลัวอิรัก
เหรอ
แต่เผลอแป๊บเดียวนะพี่ปูช่วงหลังจากที่ไทยไปยิงจีนมาแล้วเนี่ยเจอจีนเมื่อไหร่ก็โดนเจาะแจ๊ะโดนเจาะแจ๊ะ
จอร์แดนได้ไหมจอร์แดนได้ไหม
จอร์แดนดูเบาที่สุดแต่อยากให้เจอจีน
ขอจอร์แดนอ่ะคุณเปิดป้ายจีนนะ
อ่า
ผมเปิดป้ายจอร์แดน
ครับ
นะ
อ่า
ของผมเนี่ยมีจอร์แดนกาตาร์คุณมีกาตาร์จีนนะ
ครับ
ท่านผู้ชมอยากจะมีใครใส่มาได้นะครับ
อ่า
เราลองจิ้มกันดูก่อนพรุ่งนี้เขาถึงจะจับกันจริงนะครับโถ
ครับ
3นะฮะจะบอกว่าโถ2เป็นเกรด
อืม
แม่โถ3มันก็เป็น B บวกหรือว่า C แบบ C ที่แข่งโป๊กเหมือนกันนะฮะเพราะโถ2กับโถ3เนี่ยผมว่าใกล้นะ
ครับ ใช่
คือฟุตบอลเอเชียเนี่ยโถ1เนี่ย top เลยโถ2โถ3ไม่ห่างกันมาก
มันไล่ตามลำดับอันดับ FIFA Ranking เลยพี่ปู
ครับ
อย่างกาตาร์เนี่ย61ญี่ปุ่น20อิหร่าน24 เกาหลี27ออสเตรเลีย29ซาอุ54
ครับ ทีนี้มาดูโถ3กัน
ครับ
นะครับโถ3ประกอบไปด้วย
บาเลน ซีเรียปาเลสไตน์เวียดนามคีร์กิสถานแล้วก็เลบานอน
แผ่นเก่าบาเลนใช่ไหม
ครับ
ซีเรีย
ครับ
ปาเลสไตน์
อืม
เวียดนาม
ครับ
คีร์กิสเลบานอน
อ่า
ผมไม่กลัวเลยโถเนี้ยบอกตรงเจอได้ทุกทีม
บาเลนนี่ 85ซีเรียนี่90ปาเลสไตน์93เวียดนาม95คีร์ 96เลบานอนอ่อนที่สุด99
อ่ะคุณเลือกคุณอยากจะเปิดแผ่นไหนมา
ไปยิงเวียดนามนอกอาเซียนหน่อยได้ไหม
คือถ้าจะชนะผมก็ยังมองว่าชนะบาเลนง่ายนะ <laughs> ชนะซีเรียก็หนักเหมือนกันปาเลสไตน์พอชนะได้แต่เล่นตะวันออกกลาง
ใช่
เลบานอนก็พอชนะได้แต่เล่นตะวันออกกลางอ่ะเล่นกับเวียดนามนี่แหละไปเล่นที่กาตาร์วัดกันไปเลยผมก็อยากให้เห็นเป็นเวียดนาม
จะได้ ใช่คือฟุตบอลเนี่ยคือไทยเนี่ยเป็นทีมที่พอไปเจอเจ้าถิ่นเมื่อไหร่เป็นทีมเยือนเมื่อไหร่เนี่ยอากาศไม่ค่อย
คือเจ้าถิ่นไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นประเทศเจ้าภาพนะ
ไปโซนเขา
โซนนั้นโซนตะวันออกกลางเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
เราเป็นรองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านอกเหนือจากโซนตะวันออกกลางขอเอาเวียดนามมาผมใจดีนะโถ3ผมขอเวียดนามนะครับเท่ากับว่าผมเนี่ยนะครับที่ผมวางเอาไว้ที่ผมคิดเอาไว้เนี่ยขอให้จับได้กาตาร์นะจอร์แดน เวียดนามและไทย
ครับของผมเนี่ยขอเป็นกาตาร์จีนเวียดนามไทย
ส่วนโถ4เรามาดูนะครับทีมในระนาบเดียวกันกับไทยนะครับ
ครับ
อินเดีย
นี่101
ทาจิกิสถาน
109
มาเลเซีย
มาเลเซียนี่138
ฮ่องกง
147
อินโดนีเซีย
149
แม่ขอเปลี่ยนได้ไหมขออยู่ในกลุ่มนี้เลยได้ไหม ไม่ใช่โถนะอยู่เป็นกลุ่มเลยดีกว่า
<laughs> โอ้ถ้ากลุ่มนี้6ทีมเนี่ยพี่ปู
ไทยเข้ารอบแน่นอน
ถ้าเอา2ทีมนี้เข้ารอบไหม
เข้าดิไทยเข้าทาจิ
ต้องเข้านะ
ต้องเข้า
อินเดียตกเลยเหรอ
ฮะ
ไทยจะยิงอินเดียเหรอพี่ปู
ยิงเหนือกว่า
เหนือกว่านะ
นะฮะไอ้ที่ผ่านมาที่แพ้ไปเนี่ยไม่ตั้งใจเท่าไหร่
อ่ะก็ว่าอย่างนั้นนะ
แต่ว่าแพ้2ทีเลยนะแพ้ในเอเชียนคัพมาคิงคัพด้วย <laughs> แล้วก็ทีมแตกกันตอนนั้นนะฮะแต่ว่าเจอกันใหม่ไทยผมก็ยังดีกว่าแต่มันเจอกันไม่ได้อยู่แล้วล่ะนะครับอ่ะบทสรุปนะครับถ้าเป็นผมนะครับอยากให้เจอก็คือกาตาร์นะครับจอร์แดนเวียดนามแล้วก็ไทยถ้าได้อย่างนี้ผมให้5ดาว
ใช่ใช่ใช่ ผมเลือกเสียบโถที่2เป็นจีนแทนจอร์แดนนะครับอ่ะจากที่โถที่มองว่ามีโอกาสเข้ารอบ2มากที่สุดเอาแบบเฮ้ยอย่าอยู่สายนี้เลย
หนึ่ง
ครับ
โถหนึ่งนะ
ครับ
ญี่ปุ่นมา
ญี่ปุ่น
ไม่โถสองถ้าจะเอาแบบว่าน่ากลัวมากเนี่ย
ครับ
มันก็พอ UAE โอมานอิรักเนี่ยพอกันอ่ะจีนจอร์แดนก็เอาเป็นว่าญี่ปุ่น UAE อ่ะ
ครับ ญี่ปุ่น UAE
แล้วก็บาเลนนะแล้วก็ไทย
ครับ
อันนี้หนัก ญี่ปุ่น UAE บาเลนไทยหรือเกาหลี
ครับ
โอมาน
ครับ
นะเกาหลีโอมานซีเรียไทยก็หนัก
ถ้าผมนะเอาเกาหลีอุซเบกิสถานแล้วก็โอมาน
โอมานไม่ใช่โอมานไม่ได้โอมานอยู่
ซีเรียซีเรียซีเรีย
ไทย
ซีเรียแล้วก็ไทย
อันนี้ก็หนักก็อ่ะผมว่าเอาเป็นว่าในโถหนึ่งอ่ะภาวนาอย่าเจอญี่ปุ่นเกาหลีอิหร่านออสเตรเลีย 4 ทีมนอกนั้นพอได้กาตาร์ซาอุพอได้นะครับ
พอไหวครับ
โถ2ไม่ต่างกัน
ครับ
โถ3ก็ถ้าเป็นปาเลสไตน์เลบานอนเวียดนามดีกว่าคีร์กิสก็พอได้ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เอาเป็นว่าต้องสู้แล้วล่ะมันไปถึงระดับท็อปของเอเชียนะครับมันจะไปเลือกอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะนะครับเพราะว่าทีมที่เราพอจะกินแน่ๆเนี่ยมันก็ดันไปอยู่ในโถเดียวกันทั้งหมดนี่
ใช่ใช่ครับเอาอันดับ 1 และ 2 ของกลุ่มเข้ารอบนะครับแล้วก็จะเอาอันดับ 3 ที่ดีที่สุดอีก 4 ทีมจาก 6 กลุ่มเข้าไปเล่นในรอบท้ายนะครับ
3ที่ดีที่สุดผมว่าถ้าเราได้โถ2กับโถ3มันมีโอกาส
ถ้าเก็บ
โถ1เนี่ยเลิกคุย
ถ้าเก็บโถ2ได้1คะแนนถ้าเก็บโถ3ได้3คะแนน
หรือโถ2โถ3เนี่ย
ครับ
เก็บได้1-1ไม่พอต้องมีชนะทีม
ต้อง 1-3
1-3
ประมาณ4คะแนนมีโอกาสเข้ารอบ
เพราะนั้นดูที่โถ2โถ3
ครับ
นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็น 3-1-1นะเราไปยันเสมอกาตาร์หรือซาอุดี
นะเข้ารอบ2 อัตโนมัติเลย
อะไร มีโอกาสนะครับอ่ะก็ยังมีที่3ของสายด้วยนะครับอันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะก็ได้เป็นเอเชียนคัพนะครับก็พรุ่งนี้ลุ้นกัน 6 โมงเย็นนะครับเสร็จแล้วก็ทุ่มหนึ่งลุ้นไทยกับเวียดนามต่อเลยนะครับในซีเกม ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108นะครับ